ค่ะสำหรับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาดอกไม้ค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งภายในนาฬิกาดอกไม้นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดอกเบญจมาศหลากสีค่ะ แล้วก็จะมีกระบองเพชรด้วยนะคะ ซึ่งการทำงานของนาฬิกาของเรานะคะ ก็จะมีระบบไขลานค่ะ อยู่ภายใต้นาฬิกานะคะ ซึ่งนาฬิกาดอกไม้นี้นะคะถือได้ว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่ผ่านพ้นไปก็เหมือนกับเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินอยู่นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่สวยงามเหมือนกับนาฬิกาดอกไม้ของเราค่ะ และสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี